บอย ปกรณ์ ห่วงหน่องธนา เผยอาการล่าสุดหลังเลิกแพรวา จบรักกันแล้วจริงๆ หลังถูกจับตามองมาสักพักสำหรับหน่องธนากับแพรวาณิชาภัทร ฉัตรชัยพลรัตน์หลังจากที่สาวแพรวาออกมาเคลื่อนไหวผ่านไอจีบอกว่าเราจบความสัมพันธ์กันแล้วค่ะ #ไม่ผิดที่ใคร ในขณะที่ต่อมาก็ได้เปิดใจสาเหตุเลิกเพราะลองปรับกันแล้วมันไม่ได้จริงๆเลยขอหยุดก่อนที่เจ็บจนจะตายหรือเกลียดกันไปเลยตั้งแต่เลิกกันไปไม่มีโอกาสเจอหรือทักกันเลยเพราะรักมากเลยทำใจยากที่จะทักไป ล่าสุดพี่ชายแสนดีอย่างบอย ปกรณ์พี่ชายของหน่องก็ได้เปิดใจว่ารับว่าตกใจเพราะก่อนหน้านี้ไม่ได้รับรู้หรือมีสัญญาณอะไรมากมายตอนนี้ที่บ้านก็รับรู้เรื่องความรักด้วยที่เป็นบ้านผู้ชายเกิดเรื่องราวอะไรในตัวเขากว่าจะรู้ก็ผ่านไปนานละ พอรับรู้จากปากหน่องเขาก็ซึมๆหงอยๆเศร้าๆบ้านผมก็จะเป็นแบบไปเล่าให้คนกลางฟังอย่างคุณแม่หน่องไปเล่าให้แม่ฟังแม่ก็จะให้เราชวนไปกินข้าวอะไรงี้เราก็ชวนไปนู่นนี่ให้เขาได้ทำกิจกรรมได้ปลดปล่อยบ้าง เขาก็มีอารมณ์หงอยๆซึมๆไม่ค่อยอยากกินอะไรบ้างผมว่าเป็นปกติของทุกคนที่ต้องผ่านเวลาช่วงยากลำบากแต่เรารู้จักน้องชายเราเหมือนกันว่าผ่านมาต่างคนต่างเสียใจเรื่องระยะเวลาก็ช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นเองเวลาก็ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วตัวหน่องก็ดีขึ้นเรื่อยๆเราในฐานะครอบครัวก็ดูแลในส่วนหนึ่งอยู่แล้วประคับประคองสไตล์ใครสไตล์มันผมไม่ค่อยไปพูดเยอะกับหน่องรับรู้เป็นห่วงห่างๆชวนไปทำนู่นนี่ให้ผ่อนคลายแต่ตอนนี้เขาก็ยังรู้สึกแหละแต่ไม่อยากไปสะกิดอะไรเขา